อะไรวะอ้าวยังมีอีกว่ะเฮ้ยเอ้ย
สองสาม
โอ้ย chapter สาม
ว่ะไอ้เหี้ย
ชิบหายอ้าวแล้วมึงคราวนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย
ไม่สองสาม อะไรอะที
เปิด
อ๋อกดกดนี่
เออให้กูเปิดไฟเถอะ
โอเค
เฮ้ยรอกูด้วย
ยอดเลย My flashlight dead ว่ะฐานหมด
เจ๊แกวิ่งไวเกินเมื่อกี้
เออนี้วิ่งไวนะ
ไวเดี๋ยวเฮียเกมไปเลยให้เราวิ่งไงไม่งั้นเราไม่มีทางชนะ
เฮ้ยตอนนี้ก็วิ่งได้นะตอนเนี้ย
เออได้ได้มาเลย
เออ กูว่าได้วิ่งอีก
เฮ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวอ้
อ้อ ๆ ๆ ๆ
อะไรอ่ะ
าว ใจเย็นดิคุณ
So we finally meet ว่ะ
อ่ะใจเย็น
ทีมนี้ว่ะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เออ อย่าบอกว่าเจอผีคอยาวตัวเดิมอะ
ไม่ใช่เอ้ยไอ้แกเอ้ยนี่นี่นี่รอบนี้เราทำตามแผนเพื่อน
ไปวิ่งเลย
เอฟเฟกต์นะ
ไปเออกูไม่กล้าวิ่งยาวว่ะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวแม่งเล่นกู เฮ้ยเสียงอะไรต๊อกต๊อกอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนกัน
ต๊อกๆจึบ
อะไรต๊อก
ๆ อะ ได้ยินเปล่า?
ทำไมมันอ้าว
เนี่ยไงหาหาไปบัตเตอร์ไฟนี่ไง
อ้าว
อะ
ตันอ่ะอ๋อนี่โอ้มีแมป
เฮ้ย แล้วเขียว ๆ คืออะไรอะ
ไฟ
ไหนไหนวะ
ไอ้เหี้ย butterfly spirit อ๋อเราต้องหา
Exit ภายใน สาม สวนนี่เหรอ?
เออโอ้โห
เราอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ตรงไหนวะ
กูก็ไม่รู้
รู้สึกเหมือนได้ยิน ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนเฝ้าสวนว่ะ
ใช่ปะเราไปเลยเราต้องหาสวนอะหนึ่งในสวนนั่นแหละเราน่าจะเจออยู่กูเสร็จอันนี้น่าจะจบแล้ว
เราแยกกันไหม ล้อเล่น <chuckles>
ยัดเคเดือดจังอะไม่แล้วเราเข้ามาตรงนี้ได้ยังไงวะ ชิบหายแล้วกูก็ตรงยาวเลยกูก็ไม่รู้นะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตัวนี้ไม่เคยมา
จริงๆเราควรตรงไง แต่มันมีทางเลี้ยวให้ Butterfly มาไง
ไม่แล้ว butterfly อยู่ไหนวะ
หนึ่งในสามสวนไง มึงบอกเอง
ไม่ไม่ butterfly ไอ้ที่เรามาไงขามาอ๋ออันนี้อันนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือจุดเริ่มต้นในศาสตร์
เออใช่
เออ
ตรงเนี้ยคือจุดเริ่มต้น
ตรงบัตเตอร์ไฟอ่ะ
แล้วงั้นเราก็ไปขวาเลยเราไม่เคยไปไงเราไปตาม butterfly กันตอนแรกอะ โอ้โหแล้วเนี่ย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 มึงอย่างนี้ไง มึ <laughs> งอย่างนี้ไง เราเอาเราตรงก่อนนะตรงก่อนนะจำนะ
เหี้ยแม่ง
เออ โอ้โหแม่งตรงยาวด้วย
พวกมึงอย่ากดวิ่งกันหมดดิวะไอ้สัตว์
วิ่งรัวๆ
เอาไว้วิ่งตอนจำเป็นดิวะไอ้เหี้ย
เพื่อนไม่น่ากูรีไว้
คนอื่นก็ต้องวิ่งตามไอ้สัตว์
โอ้โห เอาไงอะ
แล้วจะหาเจอ
เอายังไงอะ
โอ้โฮ ยากว่ะ งั้น งั้นแยกกันไป แล้วก็ให้คนหนึ่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ไหม จะได้จำได้อะ
โอ้โหมัน
อย่าเพื่อนอย่าเลยหลง ไปเป็นคู่ดีกว่า
ไอ้มา เฮ้ย เมฆ เมฆมา
ตอนนี้กูมากับเบลิกละ
เอาไปมึงมึง
เฮ้ยงั้นเมฆเราไปทางนี้ดีกว่า
ถามจริงเหรอเฮีย กูจะเจอยังไงวะ
ไปไปไป แยกกันนะเพื่อนไม่งั้นไม่เจออ่ะ
เอามันจะถอยทำไมเพื่อน
เมฆทางเราโคตรมืดเลย
โอ้ทางกูมืดเหมือนกัน นี่นี่ อุ้ย เฮ้ยเหมือนเจอของดีว่ะ
เฮ้ย
เชี่ยมันมืด
ทางตรงยาวว่ะ
โอ้โฮ เมฆ
เอาไปอยู่เนี่ย เอาไปนี่ก่อนก็ได้เออไปนี่
อุ๊ย
อู้
ก่อนก็ได้
เชี่ย เดี๋ยว
ชี่มันโอ้โห กูว่าเราต้องดูแมปไอ้ตรงนั้นนะเพื่อน
ทางนี้ก่อน
ไอ้ฮิวกูเจอประตูไอ้ฮิวประตู
ตูอะไรวะ
เฮ้ยทำไมกูได้ยินตอกไอ้ไอ้เหี้ยเชี่ย
ไอ้สัตว์ วิ่ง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 
ชิบหายแล้ว โอ้ยมันมีคนไวเลยโอ้โห
เมฆ
ชิบหายแล้ว
อ๋อนี่ไงฮิว
เมฆมึงไปทางไหน
เป็นไอ้นี่ไงเป็น
ฮะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
อ๋อ เออ ใช่ห้องหนี
เฮ้ยห้องนี้ เอ้า
จะปิดประตูทำไมเปิดไว้ดิเปิดไว้ดิเปิดไว้เปิดไว้เอาหนีได้
แกล้ง
เช็ดเคโอเออว่ะกูรู้แล้วว่ามันมีห้องนี้ไว้ทำไมมึงมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาไปไปไปห้องนั้นดิห้องที่มันมีแมปอะ
ไปห้องไหน
กูต้องถ่ายรูปแล้ว
เพื่อนตอนนี้แยกกันก่อนดีกว่า
ไม่ไม่
โอเคไอ้ฮิวไปด้วยกันดิ
พวกมึงเอาไปเลยแต่พวกกูจะไปทางนี้
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูอ่ะจะถ่ายรูปกูจะถ่ายรูปไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้รูปแมปมันอะ
เออเออจะได้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็พยายามอย่าตายนะเพื่อนตายทีมันหลงแมปเลยเพื่อน
ไม่ตายปุ๊บมันเกิดตรงกลางเลย
นี่นี่นี่
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวกูถ่ายรูปรอแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ต้องระวังตัวเมื่อกี้อ่ะคือแบบคือมันหันยาวเลยมันมันมันไม่ปล่อยเลยว่ะ
โอเคเรามานี้ใช่ป่ะตามหลักการแล้วเราต้องเลี้ยวขวามาไอ้
โห
<coughs> เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
เก็บเก็บเก็บ
เลี้ยวขวาแล้วมันมีทางแยกวะ
เก็บวิ่งไว้ดีกว่าลิก
เออทำไมมันมีขวาแล้วมันมีมันมีแยกวะแต่ใน
คิดว่าเราควรไปทางไหนดีวะ
โอ้โห
แมปมันไม่มีแยกนะ
ไปทางนี้มาเมฆ
เอาไงดีไปไปไปกูไปไหนเหมือนกัน
เนี่ยปุ๊บเราก็ตรงมานี้ก็จะได้นี้
เฮ้ย
ประตูประตู
เฮ้ยเจอประตูแล้วเหรอเยี่ยม เฮ้ยนี่
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยสัตว์ตกใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้มึงใจเย็นเพื่อน
อะไร
เมฆออกมาก่อน
โอเคประมาณนี้ แล้วมันจะต้องมีเลี้ยวขึ้นบนอ๋อนี่ไงกูเจอปุ๊บไอ้เหี้ยนี่แล้วเนี่ย
ระวังระวัง ลิก
ทางแยกอีกแล้ว
เก็บวิ่ง เก็บเก็บวิ่งก่อนลิก
โอเค
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเมฆหนี
เข้ามานี่มานี่
ห้อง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 
โอ้ย
ปิดตู้ปิดตู้
ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีนไม่ต้องเออเออโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เชี่ยกูรู้ละถ้าถ้ามันถ้ามันมาภาพมันจะมันจะซูมออกเว้ยซูมเอาเว้ยถ้ามันมา
เออไม่รู้แหละมาไปไปไป จำนะจำนะประตูอยู่เนี่ยนะ
เปิดไว้น่าจะปิดนะเว้ย
<laughs> เขียนตรงมาตรงมา ตรงนะ
อ่าไปไปไปด้วยกันเนี่ย
เชฟกูจำแบบไม่ได้อะมันมันเหมือนมันไม่เหมือนกันที่กูถ่ายไว้เลยอะ
อยู่ประ ตู ประตูประตูประตู
เฮ้ยประตูเปิดเปิดเปิดเออเฮ้ยเดี๋ยวดิในประตูมันอาจจะมีอะไรก็ได้ด้วย
ประตูประตู
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ
ที่มีที่นั่งให้เรานั่งสี่คนเลยนะน่ารักจริง
เฮ้ยจำไว้นะเว้ยถ้าผีจะมามันจะซูมเอาออกก่อน
ฟังเสียงเอาก็ได้
ไม่เสียงมาทีหลัง
เอาเหรอ
กูดูละเออซูมซูมเอามันจะทำเป็นอย่างแรกเลย
โอ้ชิบหายเอ้ย
เฮ้ยทางนี้ไปก่อนไหมกูรู้สึกว่าทางนี้
ตอนนี้แค่ไม่เคยไปอ่ะ
อ่าอ่าบาบาบา ชิบหายกูยังไม่เจอป่าสักอันยังไม่เจอสวนสักอันเลยเฮียโอ้โหตรง
กูว่าทางนี้น่าใช่ว่ะ เฮ้ยมึงอย่าวิ่งเลยเก็บวิ่งไว้ดีกว่า
อย่างนั้น เก็บวิ่งเก็บวิ่ง สุดยอดเพื่อน
ประตูไว้นะถ้าเจอประตูก็เปิดไว้เลย
มันช่างว่างเอ้ยเจอประตูเจอประตู เออโอเคไม่มีอะไร เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กวะ
ท้องกูมวนไปหมดแล้วเนี่ย
อยากเห็นด้วย อยากเห็นด้วย
เฮ้ยประตูอีกแล้ว
ดู เปิดเปิดเปิดเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดเปิดเปิดมาแล้ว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 
มันอยู่แถว อ่า
เฮ้ยมามามา โอ้ยสัตว์
โอ้โหเหี้ยไอ้ตาย
เฮ้ยกูไม่รอดว่ะ
อุ้ยที่อยู่นี่เอง
ไอคิวมันซูมออกจริงด้วยว่ะมันซูมออกจริง
ใช่ไหมมันซูมเอาออกก่อนเว้ยอ่ะไอสัตว์แล้วบั๊กหน้าห้อง
ของกูไม่เห็นซูมเลยอะ
what the fuck
ปิดดิปิดปิดมานี่มานี่มานี่ เออเดี๋ยวมันก็ไป
ไม่มันบั๊กเพื่อน
บั๊กเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
พวกมึงอยู่ไหนวะ
อุ้ยไปก็เฮียแล้ว เฮ้ย เฮ้ยสบาย
อุ้ยมันบั๊กอ่ะ
สบายไหมไอ้เชี่ยเอ้ย คุยเอ้ย
เอ้าตายหมดเลยเหรอ
เหี้ยแล้วอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็ถ้าตามหลักแล้วเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันก็มาอย่างนี้
เออ
แล้วก็เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ตรงยาว
กูอยากตายไปเจอพวกมึงมากพวกมึงรอได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไปกูตามทางได้ตรงยาวปุ๊บนี้แล้วก็ตรง
เฮ้ยกูกูหลงอ่ะไอ้สัตว์กูหลง
รอกูด้วยรอกูด้วย
ตรงมาปุ๊บแล้วก็มานี่มันจะมีทางเลี้ยวขวาเดี๋ยวกูเก็บ stamina โอ้แต่
ไป
stamina แม่งขึ้นเร็วมากเลยอะ
กูหลงว่ะ
ดีแล้ว
เออดิ
ไม่หลงไม่เท่าไหร่เว้ยตะกี้มัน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 ไล่กูคนเดียวเลยไอ้สัตว์
อันนี้คือ เชี่ยมันไม่รู้เลยอะ
ของกดแบบไอ้นี่มากเลยด้วย
กูไม่รู้เลยอะ ไอ้ที่นี่มันทางแรกนี่หว่า
เฮ้ยเจอแล้วเพื่อนไอ้โอ้โห
เฮ้ย เจอใคร
ไอ้ไอ้มานี่ไอ้ไอ้ไอ้วิ่งมาวิ่งตามมามาไอ้วิ่งตามมา
ไอ้เชี่ยแล้วแล้วกูจะไปหาพวกมันยังไงวะ ชิบหายแล้ว เกมมันน่าจะทำเสียงได้วะ
โอ้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้กูแม่งโดนไล่ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย เอานี่มันทางแรกอีกเนี่ย
เหี้ยกูรู้เลย
สัตว์เอ้ย ชิบหายแล้ว
ไอ้ตอนนี้เขาอยู่ในบริเวณมันแล้วนะ
ฮิวฮิวตอนตอนตอนที่มึงเกิดตอนแรกมึงวิ่งซ้ายหรือขวา
กูกูยังไม่ตายเพื่อน
มาอ๋อถ้างั้นก็ทางนี้
ต้องต้องถามไอ้ไอ้ต้องถามไอ้ไอ้
กูเดินมามั่ว
ชิบหาย
เมื่อกี้กูหลง
เจอมึงเดินมั่วแล้วมึงก็ยังเจอกันนี่คือปาฏิหาริย์มากเลย
ไอ้ไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว
ชิบหายแล้วเราจะไปหามันได้ไงวะ
มานี่ไอ้
กูจำได้ว่าทางนี้แหละ
ไม่รู้กูไม่รู้เลย
สัตว์เขาอยู่ในบริเวณของมันเว้ย
เอาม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 า
เฮ้ยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
เนี่ยไอฮิวมันไอฮิวมันน่าจะวิ่งมาทางนี้กูจำได้เดี๋ยวเก็บ stamina นะตรงนี้เราน่าจะใกล้เจอแล้ว
ไอ้อยู่นี่รอก่อนให้ได้ดูท่าที
โอ้โห อันไหนอะเนี่ย
ตรงไปไม่ใช่เหรอ ไปนี่
พวกมึงเจอประตูเดิมหรือยังล่ะ
อันเนี้ยกูเจอประตูเปิดก็แปลว่าเราเราน่าจะนี่อยู่แหละ โอเคมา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  น่าจะใกล้เจอแล้ว
เจอเจอเพื่อน
เออเจอเพื่อนอะไรไอสัตว์เฮ้ยประตูนี้ยังไม่เปิด แปลว่าเราน่าจะมานี้แปลว่า
เปิดดิเปิดดิ
แปลว่าน่า
ไม่ใช่ประตูที่ที่ตายกันนะไม่ใช่ตรงนี้หรือ
ไม่รู้
ไอ้มันมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้
อยู่ไหนกันวะ
อืม
เดี๋ยวไอ้ลิกไปไหน
วิ่งมันไวมาก
โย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 
เนี่ย
มึงอยู่
อ๋อ
อยู่ขวาเว้ยไอ้
ไหนกันเนี่ย มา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 
มึงอยู่ไหนมึงเจอประตูเดิมยัง
เจอเจอแล้วมั้งมึงปิดไว้ปะล่ะ
ไม่ได้ปิด มึงตรงมาแล้วเลี้ยวขวา
ชิบหายแล้ว เลี้ยวขวาเลยทางแยกใช่ปะ
นี่ทางแคบเหรอ
มันก็แคบทุกทางเพื่อน
เฮ้ยไอ้มึงเข้าไปอยู่ประตูก่อนมันเดี๋ยววิ่งพร้อมพร้อมกันไม่ทัน
โอ้โห
ไอ้มาแล้วไอ้
เฮ้ยกูได้ยินป๊อกป๊อกแล้ว
ไม่นะ
มันไล่พวกกูอยู่
ผีอยู่ใกล้พวกมึงเปล่า
อุ้ยโหโดนว่ะ
เอาชิป
เฮ้ยยังไม่ทันว่ะ
ชิป
หาห้องก่อนไหมหาห้องก่อนหาห้องก่อน
ชิปหาย
ชิบหายละกูอยู่คนเดียวละ
เดี๋ยวเลย
แต่เมื่อกี้กูได้ยินป๊อกป๊อกแล้วนะ
ใช่ปอกปอกแสดงว่า
กัน
เฮ้ย
ใกล้พวกกูแล้ว
ใช่แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโคตร
ตายเหรอ
เห็นแล้ว
พ่อโคตรแม่มึงไอ้เหี้ย
เออห้องไป
เฉยแล้วกูวิ่งมั่วแล้ว
มาด้วยกูตามมึงดิ
นี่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 
เฮ้ยเจอห้องเจอห้อง โอ้ย
เชี่ยแม่ง
แต่แล้วกูทำไงอะตอนเนี้ย
ไม่รู้
ไม่เอาไปดูเลยอ่ะ
ความหวังกูเลือนลางแล้วเพื่อน
เอา
เฮ้ยกูเจอแล้วใครน่ะ
จริง
เฮ้ยนี่นี่เจอคิวแล้วไอคิวมา
โอ้ยเพื่อน
เออ
เชียไอ้อะ
ไอ้ไอ้อยู่คนเดียวกูจำได้ลองลองมาทางนี้มาทางกูมากู
อ่าอ่าอ่า
กูอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
หายดูห้องเลยนะ ไม่ใช่แล้วตามอย่างนาน
เออสัตว์เอ้ย
รู้เลยเพื่อน
อุ้ยเสียงก๊อกเสียงก๊อกไปก่อนไปก่อน
เอาเสียงคอกไปแล้วไม่รู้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 อันนี้มึงกลับทางเดิมอยู่นะนี่มึงกลับทางเดิมอยู่นะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน เออรู้รู้รู้ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้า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 ก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
นี่มัน
ไอ้ไอ้ไอ้มึงโดนผีไล่เปล่า
ไอ้ฝั่ง
ไม่โดนไม่โดน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเข้ามาก่อนมันมันอยู่กับแถวนี้พวกมึงอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูขอไปดูนึง
ได้ ไม่รอเดี๋ยวก็ไปด้วยกันสัตว์กล้องกูแบตหมดแล้ว
กูพอจะจำ pattern มัน อาจจะได้นะ
เราจะต้องผ่านสิวะ
นี่เว้ยนี่เดี๋ยวเหมือนจะเป็นห้องเก่าเราตรงเนี้ย
ไม่ไม่ห้องนี้กูเพิ่งเปิด
เอาเหรอ
น่าจะเพิ่งเปิดคิดว่า เอาแล้ว มันยังไงกันแน่นะ
จิบหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หาประตูด้วยเพื่อนประตูนี่คือขาดไม่ได้เลยนะ
เออ เอายังไงเพื่อนเอาตามตามนี้เอ้ยไม่ไม่กลับมาไม่
ตรงนี้ปะวะ โอ้โหไม่ใช่โอ้เออตรงนี้ประตูเก่า อาจจะใช่นะ
ถ้าเราถ้าเราปิดไฟมันจะตามปะวะ
เออว่ะ
แต่อย่าเลยมองไม่เห็นนะ
เออกูได้ยินตอกตอกแล้วนะ
เฮ้ยเข้าบ้านนี่เหรอมีประตูเนี้ย
อ่อนแล้ว เนี่ยมาแล้วเนี่ย
หืมเย็ดแม่
pattern ขวา
กูลอง
อ๋อ
ซ้ายซ้าย
ดูหน่อยว่ามันจะตามป่ะ
คือถ้าผีมันไม่ ถ้าผีมันไม่ออกถ้าถ้าผีมันไม่เห็นมันก็จะ
นี่ไงเจอไอ้แล้วเห็นไหมบอกแล้ว
เอ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย
ไปไปไปเข้าห้องนี้ก่อนเข้าห้องนี้วางแผนกันใหม่ดีๆไป
มันมาแล้วมันมันมาแล้ว
เออมันมาอยู่
ทางนี้มันก็จะมา คือตอนนี้เราอยู่ใน pattern ที่มันเดินเว้ย
อ้าว
คือแบบ คือแถวเนี้ยเป็น pattern ที่มันเดินแต่กูไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราขอกูขอล่อดิแล้วพวกมึงดูไว้นะเว้ยว่ามันจะมามันจะออกทางไหน
ไปด้วยกันเนี่ยแหละ
เออไปด้วยกันครับเพื่อน
ไม่ไม่ไม่มามันมาแล้วออกเข้าไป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 
เฮ้ยเฮ้ย มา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 
เข้าไปก่อนเข้าไป
เดินผ่านเมื่อกี้มันเดินผ่าน
เออเดินผ่านไป
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมากูอยากดู
เออมึงหนีกูก็หนีอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่ได้หนีกูจะล่อ
รอซื้อเหรอรอซื้อ
เออกูอยากรู้ว่ามันจะเดินไปทางไหนไงเราจะได้จำ pattern มันได้
แต่นี่มันคือทางตันนะ
ใช่ทางตันไงเหลือเหลืออีกฝั่งหนึ่งอะกูยังไม่ได้ไปเว้ย
แต่ถ้าเกิดเราเก็บได้เราจะรู้ไหมเนี่ยเราต้องกลับไปทางไหน
ทางออกมาอยู่ในนี้เพื่อนเราต้องหาทางออกอีก
ได้ยินเสียงอะไรไหม
เจอก็วิ่งแล้วหาประตูเปิด เนี่ยมันมันบอกให้ตรงยาวนะ
อ่ะลอง
งั้นวิ่งเลยไปตรงยาวนะวิ่งเลยเอ้ยเปิดประตูก่อน
เฮ้ย นี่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 
เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ไอ เออ
มึงช้าตลอด
ยังไงเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาสูมเอาแล้วสูมเอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย
ทำไมกูไม่ซูมเอาซูมออกเลยวะ
เออกูไม่สูงเหมือนกัน โอเคไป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 
ก้อน
ตรงยาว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 เชื่อไหมมันมีทางเลี้ยวอีกแล้วกูไม่ชอบเลยทางเลี้ยวเยอะๆเนี่ย
ไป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 
นี่ประตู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 
เฮ้ยประตูประตูเปิดไว้ก่อน
เออ เฮ้ยทำไมเอ้ย
อุ้ยทางนี้ก็ทางที่มันเดินอ่ะดิหรือว่าไปทางนั้นวะ
ทำไม ทางไหน
เนี่ยเนี่ยทางนี้ปะวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทางเนี้ย
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
เร็วๆก่อนที่มันจะมา
อ๋อใช่แล้วเพื่อน ใช่มันซูมแล้ว
ชิบหายแล้ว
มันซูมแล้ว
มันมาแล้ว
ชิบหายเอ้ย
ทางนี้ทางนี้
กูไม่รู้แล้วครับพี่เหี้ยประตูมึงรีบๆมาดิสัตว์ มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มันตามกูปะวะ
เออไม่
เฮ้ยตามอยู่โอ้โหเรียบร้อยกูตายแน่
ไม่
ประตู
บอก
เอ้ย
อยู่ข้างหน้านี้ประตูอยู่ข้างหน้านี้
กูไม่ได้อะ
เย้ยเย้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ยังมาหากู
เย้ยยังไม่โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เหมือนทางนี้เรายังไม่เคยมาเลยเนาะ
ตอนเราหนีแม่งก็หนีจำเฮียอะไรไม่ได้นะ
เออไม่รู้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์แม่งแบบก็วูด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 
เออ
อุ้ย มาแล้วมาแล้วเหี้ยมาแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ย
สัตว์หางานอีกแล้ว
แล้วมึงว่าเรา
งานเยอะงานเยอะ
มานี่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 
งานเยอะงานมันเยอะงานมันเยอะไอ้เหี้ย
งั้นเราเราตายก่อนไหมล่ะจะได้ไปเริ่มใหม่
เออตายก่อนตายก่อน นี่ขนาดไม่ใช่
เออคือกลาย
nightmare นะ
ฮะ
<laughs> นี่โหมดธรรมดา
อันนี้จุดสตาร์ทนะ
ไปดิไปไปไปเราไปตรงจุดสตาร์ทก่อนไป
ก็เราเออไป
ไปไปเชื่อกูเชื่อกู เฮียมันป๊อกป๊อกอีกแก ไอ้ไอ้ไอ้นี่มา
มันไม่ได้อยู่เขตแดนที่มันจะวิ่งมาเว้ยเนี่ย ถ้ากูจำไม่ผิดมันจะไม่วิ่งมาตรงนี้
วิ่งไหมไม่ต้องวิ่ง
แล้ววิ่งไอ้เหี้ยเปลือง
มึง มึงมึงนำนี่มึงรู้ใช่ไหมเพื่อน
ชิบหายแม่งโคตรยากเลย
ไอ้เหี้ยใครบอกง่ายวะ
<laughs> คนเล่นครั้งแรกมันก็ยากสิเพื่อนไอเด็กกระโปงที่มันดู YouTube มามันก็ง่ายเอง
เอาแล้วไปทางไหนต่อวะ
อะไรมึงนำมาดิ <laughs> เฮ้ยอย่ากูไม่กล้านำละ
รู้สึก รู้สึกเออนี่ไงมาเจอเจอประตูตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ
เอามันไล่อ่ะโคตรหลงเลย
เออดิ
ไปเข้าไปในประตูก่อนแล้วกัน
วิ่ง
ไอ้เออ
เฮ้ยประตูประตู
what the fuck
โว้ย
อุ้ย
เหี้ย
เชี่ยไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่งมันมีหลอกในห้องด้วยเหรอวะ
อะไร กูไม่เจออะไรเลยเมื่อกี้
ไม่เจอกูแช่เลยเมื่อกี้
เออ
มีแต่เสียง
แต่ในห้องมันทางตันเลยนะนี้ ใช่ไหมอุ้ย
เอ้ย สีเขียวนี่อะไรอ่ะโอ้ยเจอ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้
แล้ว
โอ้
ไอ้เฮ้ย หญ้าเขียวกระจีชิบหายกูเล่นมาตั้งนานกูเล่นเกือบชั่วโมงแล้วไอ้เวน
ควายเอ้ ยเหี้ย อ้าว
เอ้ยเอาอะไรอ่ะ
ไม่มีด้วยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
อ้าว
มันต้องไปหาในนี้ถูกไหม
ไม่มีอ่ะ
น่าจะให้หามั้ง
ก็นี่มันหนึ่งในสามไง เราเจอหนึ่งแล้วนะเพื่อน
โอ้ยเย้ย
เจออะไรเหรอ
ไอ้สัตว์
เชื่อมันคือไม่มีใช่ไหมเนี่ยมันไม่มีแน่ๆใช่ไหม
ไม่มี
เออไม่มี
โอเค <laughs> ยี่ออกไอ้สัตว์ที่ผายสรุปสุดท้าย
อ่ะ
มาต่อเลย
แล้วมึงคิดดูเราชอบวิ่งมาอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ
วิ่งมาอย่างงี้พอเราเจออย่างเงี้ย เราจะมักไม่ไปกันใช่ป่ะ
เออว่ะเนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ย ไม่รู้อ่ะเฮีย เฮ้ยมาแล้ว
มันตัวบอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปก่อนตรงไปตรงมาตรงมา
มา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  ตรงมาแล้วก็ นี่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 
เอ้ยทันทันทัน
ว้าไม่ได้แดกกูหรอกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมาไอ้สัตว์มึงอย่าเพิ่งรีบออก
โอ้ย ไอ้สัสเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออไปแล้วไปแล้ว ไปเลยครับพี่ ไปเลยครับพี่เจอเออไอ้เหี้ยใช่ป่ะใช่ที่เดียวป่ะเออไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
เจอแล้วเย้ ในที่สุดก็เจอที่เดิม ที่เดิมที่เดิมที่เดิมเอาเร็วเร็วเร็วเอาเอา
เก็บเก็บเก็บแล้วออกมาเลย กูไม่อยู่แล้ว คือมัน
ออกออกทางไหนนะออกแล้วขวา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 เจอกู
ไม่รู้ อ๋อเออนี่มีประตูเปิดนี่ก่อนเออนี่มีประตูคุย
ออกแล้วขวานี่ไงเจอประตูแล้วออกแล้วขวามานี่
คุยลงไม่น่ะ ไหน
ออกแล้วขวาก่อนออกแล้วขวาขวาแล้วกูเปิดประตูไฟตรงนี้มานี่มานี่เร็วๆ
โอเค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 เฮ
เข้าไปนี่ก่อน มันมาแล้วมาแล้ว
้ยเออแม่งป๊อกป๊อกพอดีเลยตัด อ่ากูได้สปิริตแล้ว กูเป็นคนถือเองหนูกูถือเอง
ไม่ตอนนี้เราต้องหาทางออกเว้ย
เออมึงไปเลยเออเฮ้ยเอ้ยมาอย่างครบนะไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าวเจอ
เอ้าไอ้เหี้ยมาป่าเดิมไอ้สัตว์
เอ้า เจอป่าป่าเดิมมะเนี่ยไม่ใช่นี่มัน
นี่ไม่ใช่
อันนี้มันเอ้า
ป่าแรกเลย
เก็บ stamina ไว้นะจ๊ะจำไว้นะตอนนี้เราเจอปุ๊บวิ่งถอยอย่างเดียวโอเคเฟิร์
เอามา